อ่ะนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ต่อจากเมื่อวานเนาะ ผมใช้เครื่องขอดน้ำไว้แล้วนะครับ ขอดน้ำจับปลาหมอไปแล้วได้เจ็ดแปดตัวเนาะตัวที่แปดก็ได้ไปแล้วตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆครับแล้วก็เขาก็ไข่เป็นตัวเท่า เท่าดอกเล็บเรานะครับดอกประมาณเท่าดอกเล็บเนี่ยนะครับ เรียบร้อยนะครับเนี่ย ตากแดดไว้หนึ่งวัน เอฟ ซี ดูเนาะที่พื้นที่ สองไร่กว่าๆเกือบสามไร่นะครับทั้งคันด้วยสามไร่นะครับ ก็ขอดน้ำเหลือครับ ผมขอดน้ำเหลือไว้ไว้ประมาณนี้ ก็ วิ่งอย่างเงี้ยสองสามรอบแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะเนี่ย เนี่ยไม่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 มีปลาหมอแล้วนะครับเหลือแต่ลูกกบกับอ่าลูกเขียดตัวเล็กๆน้อยๆเนาะกับตัวแมลงผมก็จะเอาน้ำเข้าเลยนะครับ อ่ะก็เตรียมพื้นที่ไว้เก็บมาน้ำเข้าเลยแล้วก็ นู่นท่อจอดอยู่นู่นนะครับตรงลูกหมาผมนอนอยู่นู่นเนาะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาท่อเข้ามาเข้ามาตั้งเลยนะครับ ตั้งเตรียมมาน้ำเข้านะครับ จะปล่อยกุ้งต่อนะครับผมก็จะปล่อยกุ้งต่อนะครับ น้องเลี้ยงพี่พี่เลี้ยงน้องอย่างเงี้ยนะครับตลอดเนาะกับปลอบใดที่ผมยังทำเลี้ยงเลี้ยงกุ้งอยู่ อันนี้คือรุ่นน้องเนาะอ่า รุ่นพี่ก็คือบ่อที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็คือสองลูกนู้นเนาะสองลูกนู้นที่ผมเติมน้ำอยู่เนาะสองลูกหน้ากระต๊อบกับลูกกลางนู่นนะครับนั่นคือรุ่นพี่อันนี้จะอนุบาลกุ้งรุ่นใหม่มาก็เป็นรุ่นน้องนะครับก็ จะเลี้ยงอย่างนี้นะครับตลอดไปเนาะทุกๆเดือนหรือสองเดือนเนี่ยผมจะต้องมีกุ้งขึ้นตลอดนะครับ ด้วยที่เลี้ยงวนอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งท่อเลยเนาะนะครับ บ่าตั้งท่อกับผมเลยนะครับ ไอ้มดแดงวิ่งมาตกใจ อึ๊บ ตั้งท่อก็ ท่อเขาจอดอยู่ในร่มไม้อย่างนี้เนาะ มดแดงออกนะลูก ก็จะไปตั้งที่เดิมตรงนั้นนะครับ ลูกหมาก็เดินออกไปแล้ว ไปตั้งอยู่ตรงไอ้หมีวิ่งนะครับที่เดิมเนาะ อ่ะนี่ก็ ตอนอยู่บนท่อสูบน้ำนะครับ ก็จะเดินหน้าถอยหลัง ถอยหลังก่อน เดินหน้านิดนึงนะครับแล้วก็จะหนุนล้อแล้วก็ จะหมุนตัวลงไปอ่ะก็แค่นี้นะครับ แค่นี้แหละเดี๋ยวผมก็จะขึ้นล้อหน้านะครับถอดปากถอดไหลออกนะครับแล้วก็หนุนล้อแล้วหมุนหมุนตัวลงไปตรงนี้เนาะตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านก็แห้งแล้วเนี่ยนะครับ คือปั๊มหางมันจะขอดน้ำได้ประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะนะครับ อ่ะหลายๆท่านอาจจะ อยู่แถวภาคอีสานอาจจะไม่ไม่เคยเห็นเนาะไอ้ปั๊มหางยาวประมาณนี้เนาะมันมีทั้งเมตรครึ่งแล้วก็สองเมตรนะไอ้ ไอ้แกนของปั๊มหางเนี่ยเนาะ ข้างล่างมันเป็นโข่งไว้ดูดน้ำเนาะคือจุ่มลงไปก็น้ำท่วมโข่งก็วิทย์ขึ้นได้เลยเนาะมันก็ วิทย์น้ำขึ้นได้เลยก็เนี่ยครับ ปลาหมอไม่มีแล้วเนาะเหลือแต่ดินเลนดำๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นเนาะเอาขึ้นแล้วก็ เอาท่อ ตัวใหญ่เอามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอฟ ซี เนาะเนี่ยนะครับ ใหญ่เอามาเรียบร้อยแล้ว พร้อมหมุนตัวแล้วก็เอาลงไปแล้วก็ปูผ้าต่อปากแล้วก็มีผ้ากองเนาะแล้วก็วิทย์ได้เลยนะครับ ก็จะเอาน้ำเข้า จะเอาน้ำเข้าเท่าเท่าเท่าคิวเดิมเนี่ยครับ เอฟ ซี เห็นเนาะเนี่ยคิวเดิมที่ผมเอาเข้ามานี่เนาะเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็ ที่ผมจะเอาน้ำเข้าเร็วเพราะอะไรไม่ให้ตรงนี้เลื่อนนะ เอฟ ซี เนาะเนี่ยเลื่อนมาหน่อยแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยเลื่อนมาสักสักสักสามนิ้วนะครับ ตรงเนี้ยพอถ้าน้ำแห้งหรือว่าฝนตกมาเนี่ยเขาจะเลื่อนใน เอฟ ซี ดูตรงนี้เนาะเนี่ย อ่าแนวแนวเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนแผ่นดินแตกแยกหรือว่าดินมันคนละชั้นกันเนาะแล้วมันไม่อยู่มันเลื่อนนะครับต้องเอาน้ำเข้าถ้าไม่เอาน้ำเข้ามันก็จะเลื่อนลงมาอีกนะครับ อันนี้เป็นรากปาล์มนะครับ เอฟ ซี ท่านเนาะเนี่ย เนี่ยเนี่ย เอฟ ซี เห็นทุกทุกท่านเห็นเนี่ยเนาะคือรากปาล์มเนี่ยรากปาล์มต้นนี้เนี่ยนะครับ อ่ะก็รากปาล์มมันก็จะยึดอยู่อย่างเงี้ยถ้าตรงไหนยึดไม่อยู่มันก็จะไหลลงแบบนี้เนาะดินมันคนละชั้นกันแล้วก็มันเป็นดินเลนเนาะมันไม่อยู่ ก็ จะประมาณนี้นะครับเอาน้ำเข้าก็เอาน้ำเข้าขึ้นมาได้ระดับเดิมก็จบแล้วไม่มีอะไรเนาะต่อไปก็รอน้ำฝนหรือว่า อนุบาลกุ้งได้เลยนะครับก็เดี๋ยวตั้งท่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนเนาะ อ่ะมาแล้วครับก็ อยู่ระหว่างตั้งท่อเรียบร้อยเนาะด้านหลังผมนี่นะครับ มัดผ้ากองนะครับผ้ากองนี่ผมก็จะ มัดที่ใช้การจับบิดเอานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เอาในท่าถนัดไว้ตอนท่านี้นะครับ ก็ตาบิดทางไหนก็ได้ทางหนึ่งเนาะบิดอย่างนี้นะครับ ก็คือบิดบิดบิดไปเนาะบิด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 ไปในระดับหนึ่ง แล้วก็ขอดขอดอย่างนี้นะครับ อ่ะขอดอยู่ในท่าบิดเนาะนี่ จะอยู่อย่างนี้เนี่ย เอฟ ซี เนาะอยู่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็จะใช้เชือกสองอันยาวๆเนี่ยเนาะเชือกสีแดงเนี่ยนะครับ อันไหนอันนึงก่อนก็ได้เนาะ เนี่ยสีแดงเนี่ยพัน เอฟ ซี เห็นเนาะอย่างนี้อย่างนี้นะครับนี่เนาะ อ่ะพันเป็นเกลียวไปนะครับ เนี่ยพันอย่างเงี้ยเนาะ น่าน่าน่าจะเห็นนะครับผมไม่ได้ใส่แว่นมาอาจจะมองไม่ชัดมองกล้องไม่ชัดเนาะ เอฟ ซี อาจจะมองผมชัดนะครับนี่หมุนแบบนี้เนี่ยนะครับ อ่ะมัดหมุนไปเรื่อยๆซึ่งเราเราขอดแบบนี้นะครับกุ้งยังไงก็ทะลุไปไม่ได้แต่เกิดกองไม่ขาดนะครับ อ่ะเอาไว้แค่นี้เอาไว้มัดนะครับไว้แค่นี้เนาะเนี่ย เอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วใช้อีกเส้นหนึ่งนะครับที่มันมีสองเส้นเนาะ หมุนหมุนไปในทางกลับกันนะครับ พันเหมือนกันนะครับแต่พันไปในทางกลับกันเนาะให้ ให้มันมาชนกันนะครับ แล้วก็จะเก็บ อ่ะหมุนมาคนละด้านเนาะ เพื่อ ให้เขามามา เอามาตอนเก็บเอาไว้มัดตอนเก็บนะครับ เนี่ยอย่างนี้ อันหนึ่งหมุนไปอันหนึ่งหมุนมานะครับ อ่ะ นี่ที่ถึงมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเนี่ย สองเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ มัดยังไงก็ได้ให้อยู่นะครับอีกสิบท่านเนาะนี่มัด ผมจะมัดอย่างนี้หนึ่งแล้วก็พลิกมาด้านนี้มามัดด้านนี้ ไอ้ลูกหมาเขาเดินเหยียบผ้ากอง นี่อย่างนี้เนาะเนี่ย แล้วก็มัดอีกทีหนึ่ง คือทำไงก็ได้นะครับมัดให้อยู่ก็ใช้ได้แล้วนะครับเชือกพวกนี้โดนน้ำจะไม่คลายครับมันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ย เป็นกระโปรงแบบนี้ เอฟ ซี เนาะเห็นไหมนี่เนาะเนี่ยเป็นกระโปรงแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ก็เอาโยนลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโยนลงไปข้างล่างแล้วก็ จะไปมัด อ่าอีกฝั่งนึงติดปากท่อเนาะ ดูนะครับ อ่ะอาท่านี้นะครับผมจะโยนลงไปเลยนะครับ โยนให้มันคลี่ตัวลงไปเนาะ แล้วเอาอีกฝั่งหนึ่งมามัดนะครับ มัดที่ปากท่อขันขะเนาะนะครับ อ่ะเราผมจะไม่ให้มันพันกันเนาะจะให้มันเป็น ให้มันฟูออกไป เวลาเวลาวิทน้ำเข้ามาเนี่ย มันจะคลี่ตัวออกไปนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปจับ ไปนะครับ อยู่ในท่านี้ นะครับแล้วต่อไปผมก็จะ มามัดปากเนาะเดี๋ยวมาดูอ่ะมาดูตอนมัดปากกันเลยเนาะนะครับ ก็จะ มีเชือกเส้นหนึ่งมาอย่างนี้ นะครับ อ่ะ เชือกมาอย่างนี้เนาะ เอาอันนี้ก่อนนะครับใส่ก่อนเลย สูบมาลึกๆสัก สองสามฟุตประมาณนี้นะครับ จะใช้เชือกของเขาเนี่ย พันไปเนาะพันไปตรงนี้ แล้วจะมาขันขะเนาะนะครับ อ่ะกลับมาอย่างนี้ แล้วก็จะมามาบิด มัด อ่ะไม่เอานะครับตรงนี้ผมไม่เอาผมจะขันขนอ เอาไว้บิดขันขนอเฉยๆนะครับ งี้ นะครับแล้วก็ใช้เหล็กมาสอด แล้วก็บิด คือต้องทำแบบแน่นหนานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะห้าม ห้ามหลุดนะครับเอาใหม่ ท่านี้ เดี๋ยวแบ่งเชือกก่อนแบ่งเชือกมาแล้ว ก็บิด ตรงนี้ห้ามหลุดเลยนะครับนะครับต้องมัดแน่นนะครับพอหลุดแล้วเนี่ยคือกุ้งจะเข้าไปในบ่อได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ บิด อ่ะเนี่ยแน่นแล้วนะครับ แน่นแล้วทิ้งไว้งี้ก่อนแล้วก็ อ่ามาที่ปลายเชือกเส้นนี้ อ่ะปลายเชือกเส้นนี้ เอฟ ซี เนาะอันนี้เอาไว้งี้ก่อน ก็จะมัดลงไปตรงนี้ มัดก็อันแรกเอาให้อยู่แค่อยู่นะครับนะ เนี่ยผมก็จะมัดแค่นี้ เอฟ ซี ดูเนาะ มัดแค่นี้แล้วดึงให้แน่น อ่ะดึงให้แน่นนะครับ นี่ แล้วก็ อ่าก็ตุดเบ็ดอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ กระตุดเบ็ดอีกเที่ยวหนึ่งก็จะสอดมาแล้วก็ ลักษณะอย่างนี้ อ่ะแล้วเอามาตรงนี้เนาะ นี่นะครับ ก็ดึงให้แน่นนะครับพยายาม ดึงให้แน่นเอาไว้ โอเคแน่นแล้วก็ จับอันนี้เหล็กอันนี้มาเนาะ แล้วก็ใช้เชือกเส้นนี้มาคล้องเอาไว้ เอฟ ซี เนาะ อ่ะมันสุดเดี๋ยว อ่ะท่านี้ อย่างนี้นะครับหมุน ล็อกอย่างนี้นะครับ ล็อกอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไปผูกที่ท่อเนาะนะครับสี่ อ่ะเอามาผูกที่ท่อเลยนะครับ ก็จะเอามาผูกที่ท่ออย่างนี้เนาะผูก ผูกก็ดึงให้แน่นครับ บางครั้งผมก็จะขันกระเนาะตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะนะครับแต่ว่า ถ้าอย่างเงี้ยผูกแค่ขันให้แน่นนะครับ ผูก หักคอไก่ไปเลยนะครับ ผูกให้แน่น ชึบมันก็อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ เนี่ยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวเวลาผมวิทน้ำเข้ามาเนี่ยมันก็จะดึงกองนี้ออกไป ครับดึงกองออกนี้ออกไปยาวไปถึงนู่นเนาะนะครับ อย่างนี้ก็เอาอย่างนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ ปากสูบต่อเนี่ยเอาถุงใส่แล้วก็ใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดที่ทำมาก็จะเห็นแบบนี้ เอฟ ซี ดูเนาะ ระหว่างเครื่องยนต์ นะครับต่อปากมาแล้วมาสุบตรงนี้ตรงนี้เอาถุงใส่อันนึงเคลือบไปให้น้ำมันรั่วเนาะแล้วมาตรงนี้ผ่านกรองนะครับ ถุงกรองก็มัดได้ร้อยตูดนุ่นมัดแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ ตรงนี้ก็ขันข้างนอกเรียบร้อยแล้วขันแน่นตึงแล้ว ต่อไปก็จะไปติดเครื่อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะล็อกคันเร่งแล้วก็ จะลองวิ่งน้ำดูนะครับอ่ะ ตรงนี้จะผมจะไม่ตัดต่อนะครับเพราะว่า ผมใส่เกียร์ไว้แล้วเนาะใส่เกียร์ทุกอย่างหนุนหนุนล้อไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอฟ ซี ดูเนาะหนุนล้อเรียบร้อยแล้ว สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องก็เพลาก็หมุนนะครับผมก็จะล็อกคันเร่ง ก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย เอฟ ซี เนาะ มันจะดึงลงไปเลยนะครับ มันจะดึงผ้ากองลงไปเนี่ยนะครับ จะเร่งให้มันขึ้นแล้ว นะครับแล้วผมก็จะเบาเบาท่อหน่อยนึง อ่ะ เอาไว้ประมาณนี้ นี่นะครับน้ำวิทย์ไปเมื่อวานนี้เป็นขาวๆเนาะ นอนนอนก้นแล้วล่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยผ้าจะที่ไปแบบนี้ ผ้าผ้าเต็นท์คลุมรถผืนเนี่ยก็จะปูในระดับหนึ่งนะครับ สี่ห้าเมตรเนาะถึงนู่นนะครับจากนี้เนาะปากท่อนี่ยาวไป เพื่อไม่ให้คันดินมันพังนะครับเพื่อให้น้ำมันออกไปเนาะเนี่ยก็จะเห็นแบบนี้นะครับ อ่ะก็ เสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับเอาน้ำเข้าก็ใช้เวลาสัก ชั่วโมงกว่าๆถึงสองชั่วโมงนะครับใจเย็นๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆแดดร้อนๆนะครับตอนนี้ทำงานตากแดดอยู่นี่เรียบร้อยนะครับด้านหลังผมนี่กองที่ไปตัวเรียบร้อยนะครับเนี่ย ทุกอย่างเสร็จนะครับ ก็วิทน้ำเข้าต่อไปอีกสักห้าวันหรือสิบวันก็รอลูกกุ้งหรืออนุบาลลูกกุ้งต่อไปเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ